มาอีกแล้วค่ะ มาอีกแล้วค่ะ วันนี้มาล่องเรือเลาะริมลำห้วยกันค่ะ นี่เห็นไหมคะ เห็นไหมคะดิชาพามาชมนะคะ วิถีชีวิตเลาะริมลำห้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นฝั่งที่อยู่ฝั่งถนน นะคะ เป็นฝั่งถนนลาดยางนะคะ ที่มองลงไปก็เห็นวัดวารีศิลาราม และ หนองน้ำห้วยอ่างเก็บน้ำวังหินอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษของเรานะคะ ทุกๆคนนี่ค่ะ มาเลาะเรียบชายฝั่งนะคะ ริมลำห้วยนะคะ นั่งเรือชมวิวพริ้วอากาศเย็นๆนะคะ วันนี้ไม่ร้อนนะคะไม่ร้อนดิชาพามาชมนะคะ วิถีชีวิตริมลำห้วยของเรานะคะ ก็มีพี่น้องชาวบ้านของเราที่อาศัยอยู่บริเวณใกล้เคียงริมลำห้วยนะคะ ก็จะมาตอนเย็นๆแล้วก็ตอนเช้านะคะ ตอนนี้ก็เป็นเย็น6โมงกว่าไปแล้วนะคะ ทุกๆคนบรรยากาศตรงน้ำตรงนี้เห็นไหมคะเห็นไหมคะ บรรยากาศนะคะ ค่อนข้างที่จะดีมากๆ แล้วก็เขียวขจีด้วยทุ่งหญ้านะคะ บรรยากาศค่อนข้างที่จะโอเคเลยค่ะ ทุกวันวันนี้นะคะ เห็นไหมคะเห็นไหมคะนี่ค่ะ พี่น้องของเรานะคะก็จะเลาะริมลำห้วยนะคะพายเรือล่องเรือไปนะคะ เห็นไหมคะบรรยากาศโอ้โหนะคะ ฟินสุดๆเลยค่ะนะคะ ตอนนี้ดิชาก็พาไปชมบรรยากาศโลกสีเขียวนะคะ เห็นไหมคะโลกสีเขียวนี่นะคะ ก็เรือก็เคลื่อนค่อยลอยไปเรื่อยๆลอยไปเรื่อยๆนะคะ วิถีชีวิตริมลำห้วยนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งดิชาผ่านไปผ่านมาทีไรนะคะ ก็อดที่จะ เอามาให้พี่น้องของเราได้ชมไม่ได้เลยทีเดียวนะคะ เพราะว่ามีความสุขทุกครั้งที่ได้มองเห็นเรือที่ แล่นไปนะคะ ในน้ำริมลำห้วยนะคะ ทุกๆคนนี่ค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ วันนี้บรรยากาศก็ไม่ร้อน แล้วก็ไม่ได้เย็นมากนะคะกำลังพอดีนะคะ ยามเย็น6โมงนะคะ ทุกคนแต่อากาศยังคงแสงสว่างยังคง แจ้งอยู่นะคะ ทุกคนนี่วิถีชีวิตริมลำห้วยพายเรือไปเรื่อยๆเรือน้อยล่องลอยไปตามลำห้วยนะคะ เป็นการทำมาหากินของพวกเรานะคะ ชาวต่างจังหวัดที่อยู่ใกล้ริมลำห้วยนะคะ เห็นไหมคะบรรยากาศน้ำก็ดูสดใสแล้วก็นี่ดูสิคะดูสิคะต้นหญ้าก็สวยงามนะคะ ทุกๆคนแล้วนะคะนิชาก็จะพาไปชมนะคะ ชมใกล้ๆนะคะ ชมใกล้ๆชมหญ้าแล้วก็ชมดอกพิงพวยนะคะนิชาเรียกดอกพิงพวย ต้นพิงพวยนะคะนี่เป็นต้นพิงพวยไม้ชนิดนี้เกิดขึ้นอยู่ริมลำน้ำนะคะ ทุกคนแล้วก็สามารถล้างให้สะอาดเอาไปกินกับผักป่นเจียวได้นะคะ ทุกคน เจียวปลาร้าก็กินอร่อยนะคะดิชาเคยกินค่ะนะคะนี่เหมือนผักแว่นเหมือนผักหนอกอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นผักปิ้งพวยบ้านดิชาเรียกผักปิ้งพวยนะคะ ทุกๆคนนี่นะคะ เดินไปเดินไปเดินไปแล้วก็ชมวิวอีกมามาค่ะกลับมาที่ลำห้วยเหมือนเดิมนะคะ ทุกๆคนมาชมวิวทิวทัศน์รอบลำห้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ บรรยากาศดีไหมคะยามเย็นนี่ดูสิคะแสงตกกระทบน้ำนะคะ หลังจากที่ตะวันตกดินลาลับเคลื่อนคล้อยไปแล้วนะคะ แต่ก็ยังคงเห็นแสงตกกระทบอยู่นะคะ ทุกคนนี่ดูแล้วก็สวยงามอ้าวเรือลำน้อยของเราเคลื่อนไปแล้วค่ะ เคลื่อนคล้อยลอยไปแล้วนะคะ ทุกๆคนอ้าวเรือลำน้อยค่อยๆเคลื่อนค่อยๆคล้อยนะคะ นี่คืออีกวิถีชีวิตวันหนึ่งในแต่ละวันนะคะ เช้าเย็นนะคะ ทุกคนก็จะมา ล่องเรือนะคะทำมาหากินนะคะ แล้วก็ล่องเรือนะคะ ไปเรื่อยๆริมลำห้วยนะคะ นี่ก็เป็นอีกวิถีชีวิตหนึ่งนะคะ ของพวกเราทุกๆคนเลาะริมห้วย